และตอนนี้ภารกิจในคลิปกล้องวงจรปิด อี พี แรกของเราก็พร้อมแล้ว กุญแจสำคัญของเราคือแม่
ไอ้บิวมันเป็นอะไรไม่รู้ไปดูก่อนเร็วๆ
เฮ้ยเสื้อตัวละหมื่นนะเนี่ย
ไปดูเจ๊หน่อยเป็นอะไรไม่รู้
โบเชื่อมากเลยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊เป็นไร
อย่าลืมกด subscribe สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ คลิปแกล้งมาแล้ว คลิปแกล้งมาแล้ว อันนี้เราเปิด อี พี ใหม่ด้วยความลึกลักลึกลัก มีคนร้องขอขอร้องมาว่าแบบแกล้งเนี่ย มันทำเป็น อี พี ได้ไหมมันสามารถไหม ใช่หมองนั่งมาที่ติ้งเป็น อี พี ที่บิวอะอยากทำมาตั้งนานแล้วแล้ววันนี้เราได้เลิกทำแล้วแต่ว่าของบางอย่างมาส่งไม่ทัน แต่มีของบางอย่างมาส่งทัน เฮ้ย คืออะไร แต่วันเนี้ยเรามีผู้ร่วมแผนการ ได้เวลาแล้ว
เยอะ
เนี่ยแหละกุญแจสำคัญ ขออธิบายก่อนนะ บิวจะทำ อี พี กล้องวงจรปิดเพื่อส่องชีวิตคนในบ้าน จับผิดคนในบ้าน แกล้งคนในบ้าน รวมถึงจัดการตัวเองด้วย <laughs> สักวันหนึ่งเราก็ต้องเตรียมใจปะ พวกเขาอาจจะมาลุมแกล้งเราก็ได้ ถ้าเราเปิดศึกแล้วบิวแอบได้ยินมาว่าเขากำลังซุ่มเปิดศึกกันอยู่ คือวันนี้เนี่ยเราจะจัดตามคำขอคือเราจะแกล้งโดยที่เราจะเปิด อี พี นี้ด้วย อี พี กล้องวงจรปิด อี พี หนึ่ง แต่ว่ากล้องอะมาส่งไม่ทันเราเลยต้องใช้กล้องซ่อนไว้ก่อนขอกินน้ำหน่อยนะ
กินเลยกินเลย
มาบิวเนี่ยเปิด อี พี นี้รู้ป่าวว่า อี พี อะไร
นี่อะไร
คลิปกล้องวงจรปิด บิวให้แม่เป็นเกียรติรับเชิญคนแรกเลยนะ
อ๋อ
ที่ ได้ร่วมพลังกับบิว เพราะฉะนั้นคลิปนี้แม่คือกุญแจที่จะไขปริศนาไขเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็ไขบ้านเข้าไปเพื่อเราจะไปเคาะประตูบ้านแกล้งเขา แม่ฟังดีนะบิวบอกแผนสั้นๆเลยนะ
อืม
คลิปนี้เรามีสปอนเซอร์ที่น่ารักมากๆที่ถูกืใจมาเพราะว่าม้าเขารักแอทแทกมากเดี๋ยวไปเอาสินค้ามาก่อนแป๊บนึงแม่คุยกับกล้องมาก่อนนะ
อ ม ได้ก็ไม่รู้เพราะบิวก็ไลน์ไปบอกเมื่อคืนว่าวันนี้จะมีถ่ายตอนเช้าแต่มาก็ไม่รู้ว่างานอะไร ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่ากล้องอะไรเพราะมาก็ยังไม่เคยเห็นไง
แม่หลับตาหลับตาก่อนหลับตาแม่
อืม
คือแม่อะทุกครั้งนะที่บิวได้สิ่งนี้มาหรือออกจากบ้านนะแกคลั่งรักมากคือแม่เขาจะชอบตื่นเต้นดีใจกับสิ่งนี้มากแล้วแบบบิวดีใจมากเลยแม่ห้าสี่สามสอง
อะไร คุณตานะ
เออฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้โห
แกเป็นคนชอบแบบ
มาชอบมากเลยอ่ะ
ชอบมากอะ
อุ้ย
เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำสูตรเข้มข้น
โอ้ โห ชอบมากเลย
แกชอบมากแบบ
ไม่รู้นะอย่างอะไรก็ไม่ชอบเท่าอันเนี้ยเพราะเป็นคนชอบซักผ้า
ใช่เป็นคนชอบซักผ้ามากมีสีกิน
โอ้สี่รสชาติเลย
อันเนี้ยคือประเด็นแต่เราพอดตรงนี้ไว้ก่อนมีสีมีสีรสชาติอะไรอะมีสีกิน
สี่รสชาติเลย
ถ้าแม่อยากได้หมดนี่
อืม
แม่ต้องฟัง
อ่ะทำอะไรคะ
คือแผนการวันนี้เดี๋ยวบิวจะให้มือถือมานะเอาธนินก่อนคนแรกหลักๆวันนี้เราจะธนินโบเฮีย
อืม
คือบิวอะจะแต่งหน้า
อืมอืม
อยู่บนโซฟาแต่งแล้วหลับเหมือนตัดคลิปแล้วหลับอยู่บนโซฟาแล้วก็คือสำอางเยอะมากแล้วก็นอนหลับคามือถือเลยทีเนี้ย
อ๋อโอเค
แม่ไปเรียกคนแรกมาก่อนธนิน
โอเค
แต่ทำแบบนี้เหมือนกันทุกคนเลยนะธนินบิวมันเป็นอะไรไม่รู้ของรกเต็มบ้านแล้วมันก็ไม่เก็บมันนอนอยู่บนโซฟามาเครียดมากเลยเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ธนินเอาเครื่องสำอางมันอะไปเขียนหน้ามันหน่อย
อ๋อ
เข้าใจไหม แค่นี้จบ
แสดงว่าไอ้ที่บิวไอ้ที่นั่นไม่ใช่หมากัดใช่ไหมบิวเป็นคนฉี่
ไม่ใช่แม่หมากัดจริงๆ
เฮ้ย บิวลงทุนขนาดนั้น
ไม่ใช่หมากัดจริงๆคือโซฟาพังทุกคนแต่ว่าหมากัดจริงๆในที่สุดเราก็ได้ไซบีเรียนของแท้
เฮ้ย เฮ้ยไม่เชื่อแล้ว เฮ้ย
ของแท้ต้องโซฟาพัง แล้วพอเขา ทำภารกิจตรงนี้เสร็จปุ๊บสิ่งที่เขาทำคือนอนแหกไข่สบายใจ มา
มา
ไม่เอาดีๆนะอย่าโป๊ะแตกนะคนทำภารกิจต้องไปแปลงร่างก่อน และตอนนี้ภารกิจในคลิปกล้องวงจรปิด อี พี แรกของเราก็พร้อมแล้วกุญแจสำคัญของเราคือแม่ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อย่าให้พลาดล่ะ
ไม่บาดอ่ะ
ไปลุยกันพอไหม
เอาละ
มั่นใจไหม
มั่นใจ
ไป
เฮ้ย ชิบหายแล้วไอ้ ตาเน่น มาลืมลืมปิดประตูโอ้ยเรื่องใหญ่แล้วลืมปิดไง เร็วมา เร็วเร็วมา เร็ว ไอ้บิวมันเป็นอะไรไม่รู้ไปดูก่อนเร็วๆเฮ้ย เอาใครดีไอ้ ไอ้ ไปมามาก่อนเดี๋ยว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 บุ๊กช่วยธนินหน่อยบุ๊กช่วยธนินหน่อย
อะไร อะไร
เร็วหมาหลุด เร็วบุ๊กช่วยธนินหน่อย บาสบุ๊กมาบาสมีโบบาส
ไอ้บ้าเฮีย
เร็วบิวเป็นอะไรไม่รู้ บุ๊กช่วยธนินแป๊บนึง มันหลับไม่รู้เรื่องเลยนี่มันหลับไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมอะ
ไม่รู้บาสเอาเอาเครื่องสำอางเขียนหน้ามาหน่อย
เดี๋ยวพูดกันดังขนาดนี้มันไม่ได้ยินเหรอ
ไม่เอาเครื่องสำอางเขียนหน้ามันหน่อย
เขียนทำไมอ่ะ
เออเร็วๆมันหลับ
ว้าว มีเสียงกลด้วยว้าว
ไอ้มาทำที่มาบอกเร็วๆเอ้ยมันหลับไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเร็วๆได้โอกาสแล้วเองแก้แค้นแทน
เออ เออ ทำไมเขียนทำ
เดี๋ยวหมาเข้ามาเขียนแล้วอยากเขียนแล้วเขียนเลย เออเขียนได้เขียน
ว้าว
มาเพิ่งลีลาเว้ย
อะไรอ่ะ
เขียนให้เขียนก็เขียนก็ให้มันตื่นไง
เขียนทำไมแม่พูดขนาดนี้มันยังไม่ตื่นอีกเหรอ
เออเร็ว
ต้องตรวจโควิด
เฮ้ย
อุ้ยเฮียเสื้อเลอะเลยเฮีย
ทำไมอ่ะ
เสื้อตัวละหมื่นนะเนี่ย
ก็เห็น
แม่บอกให้เขียน
ก็เห็นบิวหลับไงก็เห็นให้รู้ไง
เฮียเอาไปซักเลย
เอามาดิ
เฮียเอาไอ้แท็กไปซักให้เลยเฮียทำเสื้อบุเลอะเนี่ย
ไอ้เฮียไม่รู้ไง
แล้วเฮียมันเขียนเข้าไปในจมูกเลยแม่
ใช่
เอาถอดมาเดี๋ยวเฮียให้บุ๊กซักให้
โบโทรมา
โบโทรมาแกล้งไอ้โบกัน
แกล้งอะไร
เดี๋ยวเอาเอาไปซักให้ด้วยนะ
เร็ว
เออ
เอาแอทแท็กเอาแอทแท็กไปซักเอาไอ้
รับไหม
อ่ะ
โบไอ้โบ
รับไหม
รับดิมึงไปซ่อนมึงไปซ่อนก่อน
วางไปแล้ว แล้วธนินหมาหลุดไปลืมปิดประตู
โบ เฮ้ย ธนินมาก่อนธนินมาก่อนแกล้งธนินก่อนแม่ หมาหลุดอะไรตอนนี้วะ
ธนินธนินมาดูวิวก่อนมาดูวิวก่อนเร็วคือเป็นอะไรไม่รู้
เป็นไรอ่ะ
รู้ เนี่ยหลับไม่รู้เรื่องเลย ธนินเร็วเข้ามาก่อน เร็วธนินเอานี่เขียนหน้ามัน
อ๋อ
ให้มันตื่น
ให้เอาเขียนเหรอ
เออให้เขียนหน้าเลย
เออเหนื่อยเก็บหมาก่อนแม่
บิวไม่เกี่ยว
เก็บหมาแล้วเข้ามาเจออะไรดิ
เอา นี่นี่
อ่าท้ายด้วยเราลองพื้นอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ธนิน
อะไรก็แม่บอกให้เขียนน่ะ
ทำอะไรเนี่ย
แม่บอกให้เขียน
ธนินเสื้อตัวเป็นหมื่นเลยนะ
ก็ซักได้นี่นี่ไงแอทแท็กอยู่นี่ไง ซ่อนไว้ข้างหลังอ่ะ
นี่เราแอดแท็กไปซักให้เลย
ได้
ซักให้เลยนะตัวนี้เสื้อเป็นหมื่นเลยนะไปแม่
โอเค ไปดูแจ้หน่อย
ทำไม
เป็นไรไม่รู้
โบเชื่อมากเลย
โอ้เร็วๆไปชุดนี้แหละ เร็วมาค่ะนะ
<laughs> แม่รู้ป่ะรู้ป่ะว่าเนี่ย
ไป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 ก่อน
ทุกคนเดี๋ยวโบค่อยมาเปิดคลิปนะคือตอนนี้โบงงแบบโบเพิ่งตื่นแล้วนะแปรงฟันโบยังไม่ได้แปรงเลย
ไปก่อนเร็วๆ
บ้านเราวุ่นวายมากโบนอนอยู่ใช่ปะแม่บอกว่าโบมาดูแจ้หน่อยแจ้เป็นอะไรไม่รู้เนี่ยรีบๆมานะแล้วดูแม่สิ่งที่แม่ทำคือเอากล้องมา แหมพี่บุ๊กมาหลอกโบเรื่องหมาใช่ไหม แล้วดูสภาพพี่บุ๊กดิ
ไปไปไหน
กูก็เหมือนกันเพิ่งตื่นเหมือนกันโดนเหมือนกัน กูกำลังหลับเลยแม่ลงมานะเร็วบิวเป็นไรไม่รู้ลงมาเถอะ
ไม่เหมือนกันเลย
แม่บัดง่วงมันไม่ไหวไม่เอา
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แล้วแม่บอกว่าอะไรวะลงมาทั้งชุดนั่นแหละไม่ต้องอะไรแล้วดูหน้าดิยังไม่ได้แปรงฟันยัง
มึงดูหน้ามึงดูหัว
ไปก่อนเร็ว
แล้วไม่ต้องเอากล้องมาด้วย
ก็วันนี้โบอัดคลิปอะเร็ว
มาเร็วเร็วเร็วไม่ไหวแล้วเร็วเอาดูแจ้หน่อยเร็วมัน
ดูหน่อยเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ดูเร็ว
มันหลับไม่ต้องเช้าแล้วมันหลับไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ดูหน่อย มามีใส่ให้มา ดูแจ้หน่อยเร็ว
เจ๊เป็นไรอย่าจากพวกเราไปนะ
โบ โบนี่โบเขียนหน้ามัน
เขียนหน้ามันเลยมันเป็นโอกาสที่ดี
เขียนหน้ามันเลยมันอยาก ได้โอกาสแล้วเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็ว
เขียนเร็วโกนด้วยโกนด้วย
มันกดด้วย โบต้องขยับออกมาหน่อย
คุยเลี้ยวไป โอ้โห
เออมันเป็นโอกาสที่ดีโบเขียนตรงปากหน่อยเอาตรงคางเลยไม่ทำแล้วก็เอาให้หนักเลยตรงปากอะตรงปากอะ เออ หูตื่นแล้ว
อุ้ย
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 เจ๊เป็นไร
อุ้ย
เฮ้ยโบทำอะไรเนี่ย
อุ้ยดูดิเลอะหมดเลย
โบมาทำอะไรอ่ะ
มันเขียนหน้าไง
เขียนทำไม
เสื้อเลอะหมดแล้วน่ะ
ก็เห็นนอนหลับอยู่
โบรู้ป่ะเสื้อตัวเป็นหมื่นนะ
อ้าวนี่เครียดแล้วสวยแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เฮ้ย
แล้วจะทำไงอ่ะ
เละหมดเลย
ทำไงอ่ะ
แล้วต้องใช้อะไรเห็นยังอ่ะ
โบไอแท็กไปซักให้เจ้เลย
มึงจะขำ ไปซักให้แจ้
ทุกคนเลยที่แกล้งบิวเนี่ย และนี่คือคลิปแกล้งค่ะ
เย้
ยังไม่ได้แกล้งพูดเล่นไม่ได้แกล้งพูดจริงอะต้องเอาเสื้อบิวไปซักเลย
หมาก็โดนรับมอบหมายมาทีนึง
ทุกคนต้องเฮ้ย คุณเห็นหน้าทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ แล้วแล้วแล้วเตียงเป็นไรเนี่ย
แรงมาก
อุ้ย
โซฟาเป็นไรอ่ะ
หมากัด
โซฟาเป็นไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยจริงปะเนี่ย
หมดเลย
เจ๊แกล้งเจ๊แกล้ง
ฮะ
ฮะ
แกล้งเหรอ
แกล้งแม่ไงคืน
โอ้ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่หมากัดจริงๆ
มากันจริง
มาเลยมาเลยเฮีย
ไหนเนี่ยมันต้องซักด้วยอ่ะ
ตัวละหมื่นนะเว้ยเสื้อเป็นไงเป็นไงเครียดไหม
คือมันเลอะเยอะมาก
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องกันเลยแต่ไม่เป็นไรเอา
อ้าว
AirTag ตัวใหม่ไป
เฮียไม่เคยซักผ้าเลยนะ
ใช่นี่ AirTag ตัวใหม่ง่ายแล้วก็สะดวกกว่าตัวเก่ามาก
อุ้ยเจ๊ขอโทษนะเป็นไงเนี่ยทำอะไรกันอยู่ซักออกไหมรู้ชุดอยู่ไหน
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ผมไม่ได้ตั้งใจเนี่ย
ไม่เป็นไรแค่นี้เองเรามีตัวช่วยดี
ออกว่า
ผมไม่รู้มันจะออกไหมนี่
อ๋ออยู่ในนี้แล้วเหรอ
อะไรนะ
ไม่รู้จะออกไหม
มันเสียใจทำเสื้อเป็นหมื่นแบบเลอะอย่างนี้แล้วไม่รู้มันจะซักออกไหมมันเสียใจไง
อยากรู้ไหมว่าซักออกไหม
อยาก
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาเนี่ยมีเทคโนโลยี micro wash คราบลึกรองพื้นลิปสติกต่างๆอะไรเงี้ยเอาอยู่เวลาโบแต่งหน้าแล้วเวลาชอบถอดเสื้อหรือว่า
ใช่ผู้หญิงเป็นบ่อย
แล้วคอมันไปโดนไง
หรือว่าเวลาเฮียแอบพี่โบไปเที่ยวแล้วแบบรอยลิปสติกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เฮียก็
อ๋อง่ายเลย
มันหล่นจริง
ง่ายเลยใช้ตัวเดียวเอาอยู่แล้วลดกลิ่นอับด้วยหรือว่าใช้ได้ทั้งฝาหน้าและฝาบนที่สำคัญหอมมากทุกคนหอมสดชื่นใส่แล้วแบบมั่นใจและหลับตาหลับตาหลับตาก่อนหลับตาหลับตาก่อนหลับตาก่อน
ไปยัง
เสร็จแล้วเรียบร้อยเขามีถึงสี่กลิ่นเฮียโบ
ตอนแรกผมมีตอนแรกหยิบมาแค่อันเดียว
ว้าว
ใช่มีสี่กลิ่น
แล้วสี่กลิ่นนี่มีอะไรบ้าง
เป็นสี่กลิ่นใหม่เลยนะกลิ่นที่บิวใช้เป็น Clean Advance ก็แบบกลิ่นแบบ clean clean เสร็จแล้วมั่นใจใช่อันนี้เป็นกลิ่น
คืออันนี้
Relaxing Botanic ต่อไปอันนี้เป็น Charming Romance โบน่าจะชอบใส่แล้วมั่นใจหอมสดชื่น
ต่อไปจะเป็น Lady Elegant สีแดงหอมเซ็กซี่
ที่สำคัญแพ็กเกจเขารักโลกด้วย
อ๋อ
ใช่ลดการใช้พลาสติกและที่สำคัญตัวนี้ใครที่ชอบแบบผงก็มีแบบผงใครที่ชอบแบบน้ำก็มีแบบน้ำอ่ะโอเคเรามาซักผ้ากันเลยไหมใครจะเป็นคนเทเอ่ย
เฮีย
เฮีย
เนี่ยโอเคเนี่ยอาจจะใช้ผู้ใช้กลิ่นสีฟ้านะ
เฮีย
จ้าเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ทำไมเร็วจังอ่ะ
สามสองหนึ่ง
อุ้ยหอมมาก
โอ้โห
กลิ่นดีมากอ่ะ
หอมนะเนี่ยเป็นไงล่ะ
โอ้
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
ออกหมดเลยแค่เนี้ย
แอทแทกสูตรใหม่เนี่ย
ใช่ใส่เข้าไปเห็นไอ้บิวมันให้เฮียทำเงี้ยใส่เข้าไปเทปุ๊บติดปั๊บเสร็จเลย
อย่างนี้เขาเรียกว่า Attack สูตรใหม่ง่ายกว่าสูตรเก่ามากหอมด้วยนะกลิ่นก็ดีเนี่ยดูดิเฮียคราบรองพื้นคราบลิปสติกออกหมดเลย
หอมมาก สะอาดใส
เออสะอาดใส่กิ๊กเลย
เมื่อกี้ที่แกล้งอ่ะ
ใช่โอเคเฮียขอแล้วกัน
โอ้โหเดี๋ยวเอาไปอวดบิวก่อนไม่ได้เฮียไม่ได้ของบิวให้บุ๊กเฮียของบิว
เฮ้ยแล้วของโบอ่ะโบมีไหมอ่ะ
ตอนแรกที่แม่ไปเรียกอะรู้สึกไง
รู้สึกว่าต้องมีอะไรอ่ะเพราะแม่ปกติจะไม่จะไม่ขยันขยอให้ลง
มาก็ไม่เคยไปยุ่งกับเองนะเวลานอนอ่ะ
ใช่เนี่ยไม่นิสัยหลักๆของแม่
แม่งตบได้คงตบกูแล้วล่ะมันพูดไงมันพูดหมดเลยบอกว่ามาแม่มีอะไรเนี่ยบัสนอนตีห้านะคลิปแกล้งใช่ไหมแกล้งกันเองเราบอกว่าไม่เอาด้วยนะบัสจะนอน
รับนะตีห้าใช่ป่ะหกโมงเจ็ดโมง
ไม่ใช่
สามชั่วโมงตื่นแล้ว
มาไม่ได้อยากรู้ว่าเอง
ยังไง
ไม่
หลับกี่โมง
วิญญาณยังไม่เข้าร่าง
มา
เอ้ยจริงๆกำลังฝันอยู่
อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เฮียถ่ายเฮียเรียกบิวไปถ่ายคลิปเลยต่อให้บิวกินข้าวบิวยังไปเลย
เฮียไม่รู้ว่าแก้อะไร
จบพอมาเห็นตอนแรกรู้สึกไง
ก็ไอ้บิวมันเป็นจริงหรือเป็นเล่นมีการ
ไม่แค่นี้เองก็รู้แล้วก็ลง
ไม่
แม่ไปบอกว่าอะไรแม่ไปบอ
มา
แม่
กว่าอะไร
บาสบาสลงมานี่หน่อยดิบาสเลยถามว่าลงไปทำไมแม่บาสกำลังนอนอยู่
เออ
ไปดูไอ้บิวหน่อย
เออ
ไม่
บาสนอนอยู่
เนี่ย
แต่สิ่งที่แม่ทำคืออะไรไปดูไอ้บิวหน่อยเร็ว
ก็เขาบอกว่าให้ถ่ายไง
บอกให้แอบถ่าย
เนี่ยแหละมาแกล้งอะไรกันปะเนี่ยบอกมันไม่มีอะไรไปดูไอ้บิวหน่อยเร็วเดี๋ยวเออเชื่อแม่เถอะ
เจ๊เป็นไรไม่รู้
แกเป็นอะไรไม่รู้เร็วๆ
แต่มืออยู่เงี้ยถือกล้องเงี้ย
เออ พอเฮียลงมาภาพที่เห็นคือแม่กำลัง ชนิดนี้แล็กไอ้แล็กโคนไอ้กล้วยหลุด
ไม่ไม่ เฮ้ย ชิบหายแล้วไอ้ ตาเน่น มาลืมลืมปิดประตู
ตอนนั้นโบทำอะไรอยู่
กูนอน
หลับไง
อ๋อทุกคนหลับอยู่เลยเหรอเก้าโมงหลับอยู่
เพราะว่าตอนเนี้ยตื่นสายเพราะว่านอนดึกช่วงเนี้
อ๋อ
นอนดึกไงทำงาน
ย
อ๋อ
ไงเงี้ยนอนตีห้าไง
แล้วตอนแรกเชื่อไหม
ไม่มีทางแค่บอกว่าเจ๊เป็นอะไรก็ไม่ไม่รู้เนี่ยไม่มีทางที่มันจะเกิดขึ้นพอแม่บอกว่าลงมาเลยทางชุดนั้นอะคือในใจคิดอะไรกูเอากล้องก่อนกูต้องได้เช้าเนี้ยกูต้อง
เออ
เออ
ได้ก่อนแล้วลงมาแม่อยู่เงี้ยเร็วๆไปเร็วๆมาขอแล้วไปเถอะ
แล้วธนิน กูจะบอกอะไรให้ป่ะว่าคนแรกอะคิวแรกคือธนินเว้ยตอนแรกจะไม่ได้เรียกเฮียกับโบจะแบบเรียกใกล้ๆตอนออกแต่ธนินไปซื้อดอกไม้ไหว้พระก็เลยต้องเป็นเฮียคนแรกพอธนินมาธนินงงป่ะ
ไว้
ไม่เหตุการณ์ก็คือไป
นี่คือเอ็ม วี พีนะ
เออ
ซื้อดอกไม้ไหว้พระเสร็จ
เออ
กลับมาปั๊บจอดรถหน้าปากซอยปุ๊บหยิบของปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปิดประตูปุ๊บภาพที่เห็นคือม้าเดินมาถือกล้องงี้ทันนินทันนินทันนินแล้วแม่เขาก็กาดสายตามองพื้นปั๊บปุ๊บ
เสียงฝัน
กล้วยหลุด
ถ้านี่เปิดประตูออกมาแล้วเห็นแม่ทำเงี้ยนี่นี่กล้วยหลุดแล้วถือกล่องเงี้ยเฮียคิดอะไรป่ะกูว่าต้องแกล้งอะไรเกี่ยวกับหมาแล้วล่ะอันเนี้ย
อ๋
โอ้โห
เพราะคงไม่ปล่อยหมาออกไปแล้วมีการถือกล้องด้วยไง
อ อ๋อ
เออ
ก็เลยบอกว่าโอ้โห
แล้วแม่แกก็เก็บภาพทุกเหตุการณ์อ่ะ
นี่เลยหันมาหาบุ๊กเลยป่ะ โอ้โหแกล้งอะไรวะเนี่ยเฮียแกล้งหมาแล้วใครจะไปวิ่งจับป้าจับเร็วป้าจับเร็ว โอ้ยหมาให้มัน
ไม่ไม่แล้วช็อตโบอ่ะช็อตโบพี่ปุ๊กโทรไป
พี่บอกว่าโบสุธีมายังให้สุธีมาช่วยจับหมาหน่อยว่าสุธียังไม่มาเลยโบอันนี้โบนอนอยู่แล้วโบก็เลยบอกว่าอะไรปะแล้วเฮียพี่โบเฮียไม่ไปปลุกเฮียเออเฮียนอนอยู่โอเคค่ะโบลองดูกล้องวงจรปิดตีหมาวิ่งตลกดีโบก็เลยวาง
บิวไปเก็บ
ไม่แล้วประเด็นอะในในในมุมพี่นินอะคืออะไรรู้ป่ะพอแม่บอกว่าอุ๊ยไอ้กล้วยหลุดก็เลยวางของทุกอย่างตอนเนี้ยของโทรศัพท์พี่นินยังอยู่ในรถอยู่เลยรู้ป่ะ
จบอยู่หน้าบ้านอ่ะ อ่ะ
จริงเหรอ
สักผ่านมาสองชั่วโมงกว่า
รู้ป่ะบ้านเราแม่งวุ่นวายอย่างนี้เลยนะเว้ยยังไม่สิบเอ็ดโมงอะวุ่นวายอย่างเงี้ยตั้งแต่เก้าโมงอะ
เออ อ่า
แล้ววันนี้ถือว่าให้ผ่านไหมคะ
เจ็ดโมง ผ่านเลย
แม่เก่งมากวันนี้แม่เก่งมาก
อ่ะ
ผ่าน
เพราะฉะนั้นแม่คือรหัสลับกุญแจลับของบ้านเรา
แม่แม่เป็น
โอ้
นี่เหรอ
ใช่
ฮะ
นี่เหรอท่านี้เหรอ
รู้ป่าวว่าอันนี้คือ อี พี ใหม่ของบิวอะพอแม่คือกุญแจไขปริศนาของบ้านเราแต่ถ้าใครได้รหัสนี้แปลว่าคนนั้นเป็น spy นะรู้ป่ะรู้ป่ะว่าคลิปนี้ชื่ออะไรอะ
คลิปคลิปเลย
ใครใคร ใครที่
อุ้ยอะไรนะ
ในหัวคือคอนเทนต์ใหม่เหรออะไรล่ะ
ใครคอนเทนต์ใหม่ใครเดาถูกเดี๋ยวให้แอทแท็กไปเลย
มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยกระทะกู
คือเฮียหลับคาอ่ะตัดคลิปหลับอยู่เนี่ย
เอาไม่เขาจะเรียกว่าคลิปแกล้งเหรอมันก็ต้องไม่ทันตั้งตัวป่ะ
เอ้ยเจ๊เจ๊ลอง
ใครเดาถูกคลิปนี้บิวให้แอทแท็ก
โอ้ยดีอันเนี้ยสะอาดด้วยแล้วก็กลิ่นดีมาก
ใช
ห่อมนะ
ๆโคตรอยากได้อะแต่แม่บอกว่าไม่ให้เมื่อกี้บอกว่า
ให้ไม้ต้องการเลย
เฮียบอกว่าเฮียเอาไปให้บุ๊กซักด้วยแม่บอกไม่ให้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาซักเอง
อ่ะ อี พี นี้ชื่ออะไร
กล้องวงจรปิด
อุ๊ยอะไรสิ
แฮชแท็ก
ถูกเขาถูกเขาทายครั้งแรกก็ถูกให้เขาไปเลย
จริงปะเนี่ย
จริงให้ไปเลยสามกลิ่นเขาทายถูกหมดเลยโบทายถูกไหม
ถูก
อ่ะ ให้โบให้ทายถูกปะ
มาก็ทายถูกเอามา
นี่
มุน
เก่งมากทุกคนอ่ะถ้าคลิปหน้าใครอยากให้ทำกล้องวงจรปิดอะไรอีกคอมเมนต์มา
เย้
ไปคอมเมนต์เตรียมกระทืบ
มีคนบอกว่าอยากให้ทำกล้องวงจรปิดให้เราอ่ะอยู่กันสามคนเดี๋ยวกูทำกล้องวงจรปิดสามพี่น้องอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเจอกันคอนเทนต์หน้าทำรหัสก่อนทำรหัส
กระทืบไลค์เลยครับ
สนุกคลาสสิก
กล้องวงจรปิด อี พี หน้าเดี๋ยวเจอกันใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกคอมเมนต์มาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน
สวัสดีบาย
บาย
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 มา
สำเร็จ
เอามา
นี่คือได้คลิปแล้วครับภายในสิบโมงเช้า
อุ้ย ด่ากู